สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ และอาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ ทุกท่านนะครับ อันนี้ผมพานชัย หนุ่มนครพนม นะครับ วันนี้นะครับก็มี อาจารย์หลายท่านนะครับแล้วก็ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ บอกว่าพานชัย นะครับ อยากได้นกเข้าพรรษา นะครับ เพราะว่าทำไมนะครับอาจารย์ทุกท่านถึงอยากได้นกเข้าพรรษา นะครับเพราะว่า นกเข้าพรรษานะครับจะเป็นนกที่ เก่ง นะครับและก็หมาน นะครับแล้วก็เป็นนกมงคลด้วย นะครับก็มีอาจารย์หลายท่านทักมานะครับวันเข้าพรรษาผมก็ล่าเต็มที่เลย นะครับผมก็ไปแต่เช้านะครับล่าตั้งแต่เช้ายันเย็น นะครับก็หมานครับวันเข้าพรรษา นะครับก็มีอยู่ห้าตัว นะครับหมานนะครับ ก็เลยมา เปิดแบ่ง นะครับในราคามิตรภาพ นะครับก็แบ่งกันเลี้ยงนะครับผมว่าจะเก็บไว้สักตัว นะครับเอาไว้ทำนกต่อ นะครับ มาชมนะครับตัวที่หนึ่ง นะครับตัวนี้ก็ผมกำลังถ่ายอยู่นะครับ ตัวนี้ได้ยินเสียงชัดเลยนะครับ สนับปีก หมึกดำเข้ม นะครับขาสั้นแข้งใหญ่ นะครับตัวนี้จะเป็นนก หนึ่งกุกเสียงใหญ่ คาลมจัดตัวนี้นะครับได้ยินเต็มสองหูเลย นะครับได้ได้ตัวแรกครับวันนี้ ได้ตอนเช้าๆเลยตัวนี้นะครับวันเข้าพรรษา นะครับตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับ นี่ครับมาผมจะถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ ตัวนี้สนับปีกเข้มสวยนะครับจะเป็นนกตัวใหญ่ นะครับแข้งแข้งใหญ่ ขาสั้น นะครับคามนี่โอ้โหเขียวปึดเลยครับตัวนี้ นี่ครับผมมาชมกันนะครับหนึ่งกุก เสียงใหญ่คารมจัดตัวนี้ นะครับอ่าไปชมตัวที่สองกันครับ ตัวนี้ หนึ่งกุก เสียงกลาง คารมจัดนะครับได้ยินเหมือนกันนะครับตัวนี้เอาขึ้นกรงแล้วนะครับ นี่ครับผมใส่ขันทองให้เลยเป็นนกเข้าพรรษานะครับตัวนี้ นี่ครับ ให้อาจารย์ทุกท่านนะครับได้ชมเลยนะครับตัวที่สอง นะครับ ผมเปิดแบ่งอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับทุกตัวเลยนะครับตัวนี้ก็สามร้อยบาทนะครับ ค่าขนส่งเขาคิดเป็นกล่องกล่องละห้าร้อยบาท นะครับ โอเคครับผมไปชม ตัวที่สามกัน นะครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งกุก เสียงกลางไปใหญ่ อันนี้เรียกคำคูคำนะครับได้ยินเสียงแล้วนะครับผม ตัวนี้ตอนมันเข้ามาเหยียบพะเนียดนะครับตัวนี้ นี่ครับให้ดูครับสวยมากนกนะครับ อ่าไปชมตัวที่สี่กันนะครับ สี่กับห้า สี่กับห้านี้ผมขังไว้รวมกันนี่ครับ นี่ครับผมสี่กับห้าจะเปรี้ยวหน่อยนะครับมันเป็นนกใหม่ นะครับ ตัวนี้ ผมจะต่อได้จากป่าสามกุก นะครับเพราะว่าวันนั้นผมไปฟังแล้วว่าป่านี้ มีสามกุกเสียงใหญ่ คาลมจัด นะครับสนับปีกโอ้โหลายสวยมากครับตัวนี้ดูได้เลยครับเนี่ย โอ้โหสนับปีกเนี่ยโอ้โหลายเนี่ยสวยจริงๆนะครับนกตัวนี้ อันนี้จะเป็นป่าสามกุกนะครับสองตัวสุดท้าย ตัวนี้ครับนี่ครับ ป่าสามกุก นะครับ สองตัวสุดท้ายนะครับสนับปีกสวยมากนะครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่แบ่งนะครับจะไม่เปิดแบ่งนะครับจะไม่ขายนะครับว่าจะไว้รุ่นเอง นะครับแต่สามกุกผมมีแล้วนะครับ ก็เลยอยากให้อาจารย์หรือ เอฟ ซี นะครับได้ไปเสี่ยงดวงดู นะครับแต่ผมไป ฟังมาหลายวันแล้วนะครับเมื่อเมื่อเช้านี้ก็ไปต่อ นะครับ สามกุกหายครับผม ไม่ได้ยินเสียงร้องครับได้ยินแค่สองกุกกับกุกหนึ่งครับผม แต่ผมฟันธงเลย ต้องเป็นสองตัวนี้แหละครับสามกุกเสียงใหญ่ นะครับ ถ้าอาจารย์ท่านใดนะครับ โทรมาก่อนได้ก่อนครับผมหมดแล้วหมดเลยครับ นี่ครับผมก็ยังมีของดีก็ยังแบ่งๆให้นี่ครับให้ให้ดูใกล้ๆนะครับดูลายสนับปีกตัวเนี้ยผมฟันธงแล้วจะเป็น <coughs> สามกุก เพราะผมไปฟังหลายวันแล้วครับผม สามกุกหาย โอ้โหผมก็โคตรตื่นเต้นเลย ว่าจะมีแฟนคลับได้ไหมนะครับได้อาจารย์ทุกท่านจะได้ไหม นะครับผม ส่วนนี้จะเป็นนกกรงรวมนะครับ เป็นนกกรงรวมนะครับที่ว่าผมเปิดแบ่งครั้งแรกอะครับก็ยังเหลืออยู่ นะครับลูกนกป่าสามกุกก็ยังอยู่นะครับ แต่นี้จะเป็นนกโซนพัทยา นะครับก็มีป่า มีป่าคาลม นะครับแล้วก็ ป่า เทพพนมคูอ่างนะครับแล้วก็ลิวคาลม นะครับแล้วก็ป่าสามกุก นะครับเหลืออยู่ประมาณ สิบสองตัวครับผมนี่ครับผมที่ผมเปิดแบ่งครั้งแรกยังอยู่นะครับ เพราะครั้งแรกนกเยอะครับประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับก็มีอาจารย์หลายท่านสั่งเข้ามานะครับถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจนะครับอยากเสี่ยงดวงนะครับ ก็ โทรมาหาผมได้เลยนะครับผมแบ่งอยู่ที่สามร้อยบาท นะครับ แล้วก็งวดที่แล้วนะครับที่ผมแบ่งไปมีอาจารย์โชคดีนะครับที่ปทุมธานี ได้สองกุก เทพพนมคูอ่าง แล้วก็ลิวตัน คาลม สองตัวครับอาจารย์ซื้อกับผมไปห้าตัว นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ด้วย เพราะว่าอาจารย์ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับที่ปทุมธานีอาจารย์ได้ทักไลน์มาบอกผมแล้วโอ้โหโคตรดีใจเกินคาดนะครับก็ยินดีกับอาจารย์ ท่านด้วยนะครับที่ได้ สองกุก เทพพนมคูอ่างแล้วก็ลิวตันคาลม นะครับก็ ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง นะครับที่อาจารย์เสี่ยงดวงกับผม นะครับ โอเคครับผมผมก็ มีของดีนะครับก็แบ่งๆกันไปชม นะครับเพราะว่าให้ผมเลี้ยงหมดผมก็เลี้ยงไม่ไหวนะครับเพราะนกผมเยอะตอนนี้ นะครับเยอะมากเลยนะครับผมไม่มีกรงจะขึ้น นะครับ แต่วันเข้าพรรษานะครับผมต่อแต่เช้าผมได้ห้าแต้มวันนั้นนะครับผมไปแต่ตีสามเช้ามาผมก็พลาดเลยนะครับก็ได้เสียงใหญ่มาตัวแรก นะครับทุกตัวนะครับผมแบ่งอยู่ที่สามร้อยบาท นะครับ ค่าขนส่งนี้เขาคิดเป็นกล่อง กล่องละห้าร้อยบาท นะครับใส่กี่ตัวก็ได้นะครับเขาคิด ห้าร้อยบาท นะครับ แต่ภาคใต้นี้ค่าขนส่งจะแพงนะครับค่าขนส่งมันจะอยู่เก้าร้อยบาทกล่องหนึ่งใส่กี่ตัวก็ได้ นะครับเนี่ยลูกนกยังอยู่นะครับป่าสามกุก นะครับยังไม่มีแฟนคลับซื้อนะครับ โอเคครับผมผมก็ วันนี้นะครับก็ได้มาเปิดแบ่ง นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับหรืออาจารย์ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมแล้วนะครับถ้ากดติดตามนะครับ ก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยมีเงินทองทุกท่านสุขภาพแข็งแรงโชคดีทุกท่าน นะครับผมพานชัย หนุ่มนครพนม นะครับก็ไม่มีอะไรมากมาย นะครับผมก็มีของดีนะครับก็แบ่งๆกันไปชม นะครับ นี่ครับผมให้ดูกันเยอะๆเลย นะครับเดี๋ยวให้ดู ป่าสามกุกอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับมีอยู่สองตัว นะครับ ตอนมันเข้ามาปาดเข้ามาเหยียบเลยครับโผล่เลยไม่คูไม่ร้องไม่เรียกเลยเนี่ย ผมไปฟังแล้วสามกุกหายนี่ครับ ถ้าอาจารย์ท่านใดโทรก่อนนะครับได้ลุ้นก่อน นะครับสามร้อยบาททุกตัวเลย นะครับโอเคครับผม ผมก็ได้มาเอาของดีมาเปิดแบ่งนะครับในราคามิตรภาพ นะครับใครๆก็จับต้องได้ราคานี้นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม